สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ ฉีดยามะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ตัวแรกที่ผมใส่นี่ก็คือ สิบสามศูนย์สี่หก นะครับ ก็จะใช้ของ แนนซี่นะครับ ครึ่งถุง หรือครึ่งกิโลนะครับ ใส่ลงไปเลย สีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะฉีดมะลิหนึ่งศูนย์ห้าระยะ หลังตากเกสรนะครับ อ่า ตัวต่อไปนี่ก็คือธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็ถุงละแปดสิบบาทนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือ ไตรโคนาโซลนะครับ หรือเชื้อราคอรวงนะครับ ก็ต้องใส่กันไว้นะครับเพราะว่าเราจะเน้นป้องกันมากกว่าให้เกิดแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ไพมีโทซีนนะครับ ก็คือเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ป้องกันดีกว่าให้เกิดแล้วนะครับ ส่วนถ้า เจ้าไหนมีแมลงสิง หรือว่าพวกแมลงดูดปากดูด แมลงปากกัดทุกชนิดนะครับ ที่รบกวนเมล็ดข้าวหรือรบกวนใบข้าวเช่นหนอนเหนือนะครับ ก็ใส่พิโพนิลลงไปด้วยเลยนะครับ หรืออีมาแมกติน นะครับ แต่แนะนำให้ใช้พิโพนิลดีกว่านะครับ จะดีกว่า แต่ผมอันนี้ไม่มีอะไรครับ สะอาดดี ผมก็เลย ใช้แค่ไพมีโทซีนเพี้ยกระโดดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมก็คนใส่กระเป๋งแบบนี้เพื่อให้ทั่วนะครับ เออแล้วก็ลืมบอกทุกๆท่านไปนะครับ ว่าการที่ว่าเราจะใส่เป็นเป๊ะๆเนี่ย ก็แนะนำให้พวกท่านกวนใส่กระป๋องตัก แบบผมเนี่ยให้มันเป็นสีแบบนี้นะครับ ก่อนเทลงถังสองร้อยลิตรก่อนเติมน้ำนะครับ เพื่อ ให้ยามันเข้ากันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใบข้าวหรือ รวงข้าวต้นข้าวจะมีอันตรายต่อยาที่ผสมไม่ไม่เข้ากันนะครับ ก็ บอกอยู่ทุกครั้งนะครับว่าการทำ ทำนาเนี่ยต้องจดให้หมดนะครับ จดต้นทุนค่ายาค่าปุ๋ยของเราให้หมดนะครับ แล้ว เราจะได้รู้นะครับว่า เราควรจะลดควรจะเพิ่มอะไรไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ ใส่อย่างเดียวนะครับ เห็นเขาทำอะไรใส่อะไรเราก็ใส่ตามนะครับ อ่าอันนี้ก็กรดอะมิโนนะครับ จำเป็นต้องใส่นะครับ ผมก็จะใส่ลงไป ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ฉีดข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ปลูกเมื่อวันที่หนึ่งกันยานะครับ ข้าวจะออกรวงมาสวยแค่ไหนเดี๋ยวก็ติดตามชมนะครับผลผลิตด้วย ก็จะได้ดีไม่ดีก็เดี๋ยวผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับ รออีกไม่ช้าอันนี้ก็เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยผมก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าการทำอะไรเนี่ย มันอาจจะอยู่ที่ดินเราด้วยก็ได้นะครับแต่การที่เราจะบำรุงดินให้ดีเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงต้นทุนด้วยนะครับ อย่างผมนี่ผมก็จะ อันนี้ก็คืออาโมเล่นะครับกันเมล็ดดำเมล็ดลายนะครับ หรือใช้ไดฟิโนโคโนโซนอย่างเดียวก็ได้นะครับยี่ห้ออื่นแล้วแต่ทุกท่านนะครับแล้วแต่งบ อย่างผมก็ทำแบบนี้ผมก็ยังทำแบบเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ก็อันนี้ฉีดในระยะหลังตากเกสรนะครับทุกท่าน อันนี้คือ ทำเองปฏิบัติเองนะครับ เรียนรู้ศึกษา ลองผิดลองถูกมาเยอะครับ กว่าจะออกหรือกว่าจะได้ข้าวรูปแบบนี้ ก็ ใส่ลงไปในถังได้เลยนะครับ ตามภาพเลย ก็เดี๋ยวเรา มาดูผลผลิตตอนเก็บเกี่ยวกันทีเดียวนะครับว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าปลูกวันที่หนึ่งกันยาจะได้กี่ถังต่อไร่นะครับ ส่วนเรื่องปัญหาข้าวล้มเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ผมปลูกวันที่หนึ่งกันยาก็ยังแก้ปัญหาข้าวล้มไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่พันธุ์เขาก็ได้ ปลูกยังไงก็ยืดคอรวงยาวแล้วก็ล้มนะครับ นี่ขนาด ใส่ยูเรียแค่รอบแรกนะครับเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองใส่ไม่ใส่ยูเรียกันนะครับใส่แต่สูตร เผื่อ เขาจะดีขึ้นกว่าเก่านะครับ ก็ผมก็จะเติมน้ำยานะครับ แล้วท่านไหนที่ถามผมว่าผมใช้ เครื่องยี่ห้ออะไรผมก็จะบอกนะมันเป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นนะครับเครื่องอะแต่ส่วนไอตัวถังกับไอตัว ไอตัวฉีดแกนฉีดทองเหลืองเนี่ยมันเป็นของจีนแดงนะครับก็คือแทงเกอร์นะครับ เจ็ดหกเจ็ด เอฟ เนี่ยแต่เครื่องเก่ามันพังไปแล้วครับผมเลยเอาเครื่องใหม่มาใส่ เป็นเครื่องญี่ปุ่นครับเครื่องละ หกพัน นะครับที่ผมซื้อมาเครื่องเขายังดีนะครับก็เลยยังไม่ค่อยเป็นอะไรแต่พี่ก็ไม่น่าทักเลยครับแปลงเนี่ย ผมพังไปเมื่อเย็นครับหัวเทียนระเบิดครับต้องไปเปลี่ยนหัวเทียนก็พังกลางนากันเลยครับ ขอพวกพี่ก็ไม่น่าไปทักผมเลย พาผมต้องมีรื้อหัวเทียนจากเครื่องฉีดฉีดปุ๋ยอีกนะครับ ก็ ดูข้าวไปนะครับนี่ครับก็ไม่ไม่พ้นสภาพล้มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลผลิตกัน ส่วนทุกท่าน มีคำถามหรือมีอะไร ไม่เข้าใจหรือว่าอะไรที่ผมพอตอบได้ผมก็จะตอบให้ใต้คอมเมนต์นะครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้ ส่วนเรื่อง เรื่องยาเรื่องปุ๋ยก็ มีคลิปทำบอกไว้ หลายอย่างหลายตัวแล้วนะครับก็ ทิศทางเดินผมก็เหมือนเดิมนะครับ ทำยังไงให้ได้เยอะที่สุดลดต้นทุนที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูผลผลิตข้าวปีสามไร่กว่าหรือสี่ไร่เนี่ยนะครับว่าจะได้กันกี่ถัง อันนี้ก็ปลูกล่าครับแต่ก็ปลูกล่าอยู่ทุกๆปี แต่ปีนี้เหมือนจะล้มน้อยกว่าปีที่แล้วนี่ขนาดโดนฝนไป สามสี่ วันติดแล้วนะครับที่ผมบอกว่าทำไมผมยังไม่ฉีดก็เพราะว่าโดนฝนอยู่นะครับ นี่ลักษณะเม็ดก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็เริ่มโค้งนิดๆหลังจากตากเกสรแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ งวดเนี้ยมะลิผมอาจจะฉีดช่วงรวงงวยอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเขาเป็นพวกที่ลำต้นใหญ่นะครับแต่ ข้อบ้องอาหารหรือข้อท่อลำเลียงอาหารจะเล็กทำให้ข้าวไม่ค่อยจะเต็มเม็ด เต็มหน่วยนะครับ อันนี้ก็ ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยว ดูกันนะครับว่าหนึ่งกันยาข้าวสูงไหมก็นั่นนะครับทางขาวๆอยู่กลางนานะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับก็เหลือประมาณปากปากผมที่บอกไว้แหละครับท่วมหัวกับปากก็คงจะฉีดได้ง่ายกว่า เราปลูกแต่ต้นนะครับ ส่วนข้าวล้มก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ขนาดปลูกล่าแล้ว ก็คงจะต้องกลับไปใช้สูตรที่ผมเคยบอกเคยแนะนำนะครับว่า ก็แค่ หว่านปั่นนะครับแล้วเราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าตอนฝนมาแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยครับปุ๋ยเป๋ยเราก็ไม่ใส่นะครับทิ้งทิ้งยาวเลยนะครับจนกว่าน้ำมาเราถึงจะใส่ปุ๋ยน่าจะทำให้ลำต้นแข็งแกร่งนะครับ ข้าวปีนี่หรือมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเราแค่คุมหญ้าให้ได้นะครับถ้าเราคุมข้าวให้สูงกว่าต้นหญ้าหรือคุมข้าวให้อยู่เหนือกว่าต้นหญ้าได้ยังไงก็จบปัญหาครับข้าวได้ดีทุกเจ้าแน่นอน ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวปีหน้าเจอกันครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ว่าหวานแห้งหวานอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยถึงเรื่องพวก ขี้หมูขี้งัวกันบ้างนะครับว่าทำไมผมถึงกลัวนักกลัวหนานะครับยูเรียหรือขี้หมงขี้หมูเนี่ยทำไมผมถึงกลัวนักนะครับ ก็คุณดูด้านซ้ายมือผมดีๆนะครับว่ามันเป็นล้าวอะไรนะไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะนะครับ คนภาคกลางก็รู้อยู่ว่าอยู่กับอะไรนะครับ น้ำพวกผมไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์อย่างที่พวกท่านคิดหรอกนะครับ ผมถึงได้บอกให้ทุกท่านดูแลพื้นที่นาให้ดีว่าพื้นที่นาของพวกท่านน่ะ ยังมีสารอาหารดีอยู่ไหม ถ้ายังมีสารอาหารดีอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องไปบำรุงทางดินหรอกครับ ทำให้มันพังไปก่อนเลยก็ได้ดินน่ะเดี๋ยวเราค่อยมาบำรุงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกัน ก็วันนี้ก็ ชมวิวการฉีดยาของผมนะครับ ฉีดเขาเรียกฉีดรอบที่สองนะครับ ก็คือ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแปลงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ ถือว่าน้อยมาก ไร่ละแค่พันกว่าบาทนะครับ ก็ ชอบก็ ให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็ สอบถามได้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับ